สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมา เล่าประเด็นเรื่องของดราม่าฟ้าทลายโจรที่เกิดขึ้นเมื่อ สองสาม วันก่อนนะครับ สองสาม วันก่อนนะครับ ถ้าใครตามข่าวนะครับ ก็จะได้เห็นข่าวว่า มีการถอนงานวิจัยนะครับ เกี่ยวกับฟ้าทลายโจรออกจาก การตีพิมพ์ในวารสารทางการแพทย์ระดับต่างประเทศนะครับ หรือว่า International ซึ่งผู้ทำงานวิจัยนะครับ คือนะครับ กรม การแพทย์แผนไทยนะครับ แล้วก็การแพทย์ทางเลือกนะครับ นำโดยคุณหมออัมพร เบญจพลพิทักษ์นะครับ ซึ่งเป็นอธิบดีนะครับ จริงๆงานนี้นะครับ มีการทำร่วมกันระหว่างนะครับ กรมการแพทย์แผนไทยนะครับ สังกัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับ กับคณะระบาดวิทยาคลินิกนะครับ โรงพยาบาลรามาธิบดีคณะแพทยศาสตร์ มหิดลนะครับ โดยนะครับผู้ดูแล ระบาดวิทยาคลินิกนะครับ ก็คืออาจารย์สยมพรศิรินาวิน และก็อาจารย์อมรินทร์ทักขิเสถียรนะครับ เบื้องหลังก็คือว่า ทางกรมการแพทย์เนี่ยเป็นการที่ ดูแลฝ่ายเก็บข้อมูลนะครับ ซึ่งการทำวิจัยนะครับ เป็นการทำวิจัยแบบ อาร์ ซี ที นะครับ หรือว่าเรียกว่า Randomized Control Trial คือการแบบสุ่มแบบปกปิดสองทาง นะครับ เพื่อให้เป็นงานวิจัยที่จะได้รับการยอมรับในระดับ นานาชาติได้ไม่ยากนะครับ เนื่องจากว่า ระเบียบงานวิจัยเนี่ยเป็นการวิจัยที่น่าเชื่อถือ ถ้าใครทำ อาร์ ซี ที ก็จะรู้กันนะครับ ว่าในวงการว่าเป็นงานวิจัยที่น่าเชื่อถือแน่นอน ทีนี้นะครับการเก็บข้อมูลเนี่ยมันเสร็จไปแล้วนะครับ โดยการเก็บข้อมูลของเขาเนี่ยแบ่งคนไข้เป็นสองกลุ่มนะครับ กลุ่มหนึ่งเนี่ยคือได้รับยาฟ้าทลายโจรนะครับ มีจำนวนอาสาสมัคร ยี่สิบเก้า คน และกลุ่มหนึ่งคือได้รับยาหลอกหรือ placebo อาสาสมัคร ยี่สิบแปด คน นะครับ ในการเก็บเก็บข้อมูลเนี่ยเก็บเสร็จสิ้นไปแล้วนะครับ ทีนี้การเก็บข้อมูลแล้วเนี่ยเราได้เรียกว่าข้อมูลดิบหรือ raw data เนี่ยมันต้องมีการประมวลคำนวณทางสถิตินะครับ ซึ่ง ทาง กรมการแพทย์แผนไทยนะครับ ก็ ให้ทางคณะระบาดวิทยาคลินิกนะครับ ซึ่งเชี่ยวชาญเรื่องการเก็บเก็บข้อมูลแล้วก็การแปลผลทางสถิติ นะครับ ซึ่งก็ทางคณะระบาดวิทยาก็นำมาประมวลผลเก็บข้อมูลนะครับ แล้วก็ส่งข้อมูลกลับนะครับไปยัง กรมการแพทย์แผนไทยเพื่อเตรียมข้อมูลที่จะลงตีพิมพ์ในวารสารระดับนานาชาตินะครับ ประเด็นก็คือมีความผิดพลาดเกิดขึ้นว่า มีการผิดพลาดทางสถิตินะครับ แล้วทาง คุณหมออัมพรนะครับอธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกเนี่ย ก็ แจ้งกับสื่อนะอย่างที่เราทราบกันว่าเหตุผลที่ถอนงานออกมาก่อนเนี่ยเพราะว่ามีการคำนวณที่ผิดพลาด นะครับ ทีนี้ประเด็นดราม่าคือว่าพอบอกเหตุผลการคำนวณที่ผิดพลาดเนี่ย มันก็งานเข้าสำหรับคนที่ทำเรื่องของการคำนวณนั่นคือทางระบาดวิทยาคลินิกโรงพยาบาลรามาธิบดี ท่านก็ไม่พอใจนะครับว่าทำไมถึงให้เหตุผลแบบนี้ทั้งๆที่ในความเป็นจริงแล้วนะครับการคำนวณไม่ได้ผิดพลาดอะไร แต่ปัญหามันจะอยู่ที่ว่าหนึ่งนะครับกลุ่มอาสาสมัครเนี่ยมีขนาดที่เล็กนะหรือว่า sample size เนี่ยเล็กเกินไปก็คือกลุ่มหนึ่งมีแค่ยี่สิบแปดกับยี่สิบเก้าคนนะครับมันน้อยเกินกว่าที่จะบอกถึงความแตกต่างของสองตัวยาได้ นะครับอีกทั้งเนี่ยทำให้ผลออกมาเนี่ยความเชื่อมั่นเนี่ยในการที่จะลงตีพิมพ์ข้อมูลมันค่อนข้างค่อนข้างค่อนข้างว่าวีคแล้วกันนะครับทำให้ทางวารสารแอตติงกลับมานะครับพอมันเป็นปัญหาแบบนี้เนี่ย ก็เลยต้องถอดถอนออกมาก่อนนะครับเพื่อมาอาจจะเก็บข้อมูลใหม่ นะครับทีนี้ก็แค่ว่าเหตุผลเนี่ยมันพูดไม่ตรงกันนะครับความเป็นจริงถ้าเราฟังทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็คืออาจจะเลื่อนจากการที่เข้าใจผิด นะครับระหว่างการสื่อสารระหว่างสองทีมนะปกติเนี่ย เราทำงานก็คือเป็นทีมเดียวกันแต่นี่คือสองทีมเนี่ยอยู่คนละที่เลยนะครับกรมการแพทย์แผนไทยก็ที่หนึ่งโรงพยาบาลรามาก็ที่หนึ่งแล้วก็ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงโควิด อาจจะเป็นการสื่อสารทางออนไลน์ไม่ได้พบปะกันก็อาจจะมีข้อมูลสื่อสารที่ผิดพลาดไปได้นะครับก็สรุปเลยนะครับว่างานวิจัยนี้มีข้อผิดพลาดหนึ่งเลยคือ อาสาสมัครจำนวนน้อยเกินไปทำให้ ไม่สามารถบอกถึงความแตกต่างได้อย่างมีความเชื่อมั่นมากพอที่วารสารระดับนานาชาติจะรับไปตีพิมพ์ได้ นะครับปกติงานวิจัยเกี่ยวกับตัวยาหรือวัคซีนก็ตามนะครับต้องมีอาสาสมัครหลักร้อยหลักพันบางที่หลักหมื่นนะครับอย่างอย่างวัคซีนที่ผ่านมาทุกๆยี่ห้อเนี่ยอาสาสมัครเนี่ยหลักหมื่นทั้งนั้นเลยนะครับยังเพื่อขออนุญาตขึ้นจดทะเบียนออ ยอ แต่อันเนี้ยนะครับฟ้าทลายโจรมีอาสาสมัคร ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า คนเนี่ยนะครับย่อมเป็นข้อมูลที่ เขาเรียกว่าเล็กเกินไป นะครับแล้วก็การทำงานร่วมกันนะครับของสองหน่วยงานใหญ่นะครับอาจจะมีการสื่อสารที่ผิดพลาดกันไปนะครับก็ทำให้ให้ข้อมูลให้ข่าวสารนะครับกับ สื่อ เป็นไปทางที่ อาจจะเป็นประโยชน์ต่อฝ่ายตัวเองแต่เป็นโทษของอีกฝ่ายหนึ่งนะครับอันนี้ผมมองอย่างนั้น แล้วที่สำคัญเลยคือฟ้าทลายโจรมันเป็นกระแสระดับประเทศนะถ้างานวิจัยงานงานวิจัยที่มันเกิดขึ้นบนความที่ไม่ได้เป็นกระแสหลัก นะครับตัวยาไม่ได้เป็นที่ จับจ้องของคนทั้งประเทศเนี่ยเมื่อมีความผิดพลาดเนี่ยครับคุยกันแป๊บนึงก็จบแก้ไขข้อมูลเก็บข้อมูลเพิ่มคำนวณสถิติใหม่เนี่ยไม่ยากเลยนะครับแต่อันเนี้ยเป็นเรื่องของการที่ ข้อมูลออกถึงสื่อแล้วออกถึงมือสื่อแล้ว ทำให้ มันเกิดความ บาดหมางนะครับระหว่างสองสถาบันก็เลยต้องออกออกสื่อแบบแก้ไขปัญหาชี้แจงข้อเท็จจริง นะครับสำหรับผมนะครับมองว่า ก็ไม่ได้มีใครผิดใครถูกนะครับเพียงแต่ว่า มันด้วยตัวงานเนี่ยมันยังไม่สมบูรณ์ นะครับอาจจะมีการรีบร้อนเกินไปที่จะนำสู่วารสารระดับประเทศเพื่อเพื่อต้องการที่จะเอาข้อมูลมาใช้นะทั้งๆที่ ข้อมูลมันยังไม่พอไม่เพียงพอที่จะบอกถึงความแตกต่าง นะครับของสองตัวยาได้นะระหว่างฟ้าทะลายโจรกับยาหลอก นะครับ ก็นี่คือที่มาที่ไปของประเด็นดราม่าฟ้าทะลายโจรที่ทุกคน ได้เห็นในข่าวในมุมมองของผมหมอนัทนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์ฝากกดแชร์ให้เพื่อนของท่านนะครับอย่าลืมนะครับ อยู่กับผมหมอนัทนะครับเพราะผมไม่อยากให้ทุกคนป่วยครับ